อยากหน้าตึง เดี๋ยวนี้ไม่ต้องศัลยกรรม facelift กันแล้ว ด้วยนวัตกรรมฟื้นฟูวัยในระดับเซลล์ ดูอย่างซุปเปอร์สตาร์ฮอลลีวูดหลายคน ผ่านไปกี่สิบปี แต่กาลเวลาก็ทำร้ายความสวยไม่ได้เลยจริง ๆ ในบ้านเราหลายคนขออินเทรนด์กับเขาบ้าง เหมือนดีเจเปิ้ล หัทยาวงศ์กระจ่าง 50 ยังแจ๋วที่ยิ่งแก่ยิ่งสวย
ผู้หญิงสมัยนี้โชคดีนะคะ มีทางเลือกสวยโดยไม่ต้องผ่าตัดค่ะ เปิ้ลเองก็มีปัญหานะคะ โดยเฉพาะใต้ตาค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่ามีริ้วรอยรอยตีนกานั่นเองค่ะ โดยเฉพาะเวลานอนดึกๆ โอ้โห ตื่นขึ้นมาดูหนังตาทำไมมันหย่อนมันย้อยมันห้อยไม่กระชับเลย ทีนี้เพื่อนก็เลยบอกว่าเธอไปฉีดโบท็อกซ์หรือไปทำศัลยกรรมเลย รวดเร็วทันใจใครๆเขาก็ทำกัน แต่ดิฉันกลัวเจ็บค่ะ แล้วก็กลัวว่ามันจะไม่เป็นธรรมชาติ เปิ้ลก็เลยเน้นเรื่องของการทำทรีทเมนต์นะคะ ซึ่งนวัตกรรมที่นี่เขาทันสมัยมากเลยที่ The Skin Doctors ค่ะ เป็นสถาบันฟื้นฟูผิวหน้าและชะลอวัยจากประเทศออสเตรเลียค่ะ เปิ้ลว่าเทคโนโลยีเขาเยี่ยมมาก ๆ แนะนำเพื่อน ๆ หลาย ๆ คนนะคะ ทุกคนทำแล้วติดใจกันเป็นแถว โดยเฉพาะโปรแกรม ARL Eyes Care ค่ะ เพราะว่าทำแล้วไม่เจ็บนะคะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณสัก 20-30 นาที มาถึงแล้วก็ทำได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องพักฟื้นค่ะทำเสร็จนะคะก็สามารถทำอย่างอื่นได้เลยนะคะ ถ้าเกิดทำอย่างต่อเนื่องจะเห็นได้เลยนะคะว่าถุงใต้ตาเนี่ยจะดูลดลง ผิวใต้ตากระชับขึ้น และที่สำคัญทำให้ผิวหน้าดูสดใสไปจากในระดับเซลล์เลยล่ะค่ะ ที่สำคัญนะคะ The Skin Doctors เขายังดูแลลึกถึงระดับเซลล์ค่ะ เพราะว่าที่นี่เขามี Live Blood Analysis แล้วก็ Advanced Bio Body Scan นะคะ จะตรวจดูเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยเสื่อมลงขนาดไหนเมื่อเทียบกับอายุของเราค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เปิ้ลก็ยังทำทรีทเมนต์นะคะ นั่นก็คือการดีท็อกซ์เซลล์ในร่างกายค่ะ แล้วก็ยังเติมวิตามินลึกลงไปถึงระดับเซลล์ค่ะ โห ทีนี้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลเลยล่ะค่ะ ช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกายนะคะ ในระดับเซลล์ของเราไม่ให้แก่ไปตามวัยค่ะ เยี่ยมจริง ๆ เลยค่ะ หลังทำนะคะเขาก็มีเทคโนโลยีวัดความแตกต่างนะคะ วัดกันไปเลยค่ะว่าร่องแก้มของคุณนั้นตื้นขึ้นไหม จางลงกี่มิลนะคะ หนังตาแล้วก็แก้มเนี่ยยกขึ้นกี่มิลกี่องศานะคะ เปรียบเทียบอายุผิวกับคนรุ่นเดียวกันนะคะ รู้สึกแตกต่างแล้วก็ไม่เหมือนที่อื่นเลยจริง ๆ ค่ะ